แม่บอกตั้งยี่สิบที่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินเสร็จแล้วแคบมา
ที่บ้านมีแต่น้ำจุ๊บแป๊ดที่ใต้ ถึงไอ้ที่แม่ตอนเลยก็มันบูดแล้วแม่ไปได้มั่งอ่ะ ไอ้ตัวยี่สิบนี่แหละวะทีนี้ เอาก๊วยเตี๋ยวยี่สิบ
เอาได้วะตัวบง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ทุ่งไว้ถ้วยเท่าได้หรอ
ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ
เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเอา เอาก๊วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเอาเส้นเรื่อง
เอาเอาเอาใส่ถ้วยมาใส่ถุง
เอาเลยถ้วยกินที่นี่
ใส่ถ้วยกินที่นี่นะ
เอาก๊วยเตี๋ยวแห้งนะ
ได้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 
เดี๋ยวขาที่โต๊ะนะ
ได้ได้โอเค หนังขาวตัวแหละ
แป๊บข้าวิทย์บอกเขาเหนื่อยนะเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาวขาวเดี๋ยวใจขาวเดี๋ยวใจ
ข้าวที่บ้านนี่ไม่ได้กิน เดี๋ยวตัวนั่นด้วยอะไรไม่บอกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่ากวนได้เดี๋ยวก็ปัดขาวให้เขาเดี๋ยวใจอยู่
แกพี่ตา
แต่มึงไม่เจอไปควักแม่เต้าไปคุยไปควักใหญ่ผัวบ้างเหรอแม่เต้ามึงอัน
โอ้ยมายี่สิบนี่
ไอ้จิมไอ้แจ๊ล่ะไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ย
ควายมายี่สิบเจอพื้นทั้งไอ้ทุ่งมาจำแทมตา เสร็จแล้วยังเรา
ได้แล้วได้แล้วเอาเอาเอาหาแคบจริง เอา
น่ายอยู่
ฮัลโหลแห้ง
มือจังก๋วยเตี๋ยวเอง
นั่นแหละก๋วยเตี๋ยวแห้งในน้ำเราไม่เละมั้งเอา
ฮือเส้นเปียกแบบแผล ทึกอันเดียว
อ้าว
ทึกอันเดียวหนูเห็นนี่ว่าว่าจะเอาเส้นไปลวกในน้ำ
เอาลูกเอา
แล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งเดี๋ยวจะเอาเส้นไปลวกในน้ำใต้เรา
เอาแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ทำมานานแล้ว
แล้วหนุ่ยบอกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวมันแห้งอยู่ทึกนี้มันไม่ใหญ่แห้งเออนี่มันเปียกแผลดเออเปียกแผลดเออ
เอาลูกเอา
เขาเขาบอกว่าเอาแห้งแห้งเนี่ยถึงจะเอาไปลวกลวกไปในน้ำมันใช่อะเดียวเขาแห้งมันต้องไม่ถูกน้ำแหละ
ฮ่า
นี่มันเปียกแผลดเออ
จะพวกอะไรตัวหมูนี่
ไม่รู้อะไรกินเบื้อแล้วมันเปียกมันก็ไม่ใช่มันแห้งนี่หรือมันเปียกเปียกไป
นี่แหละเขาทำผันนี้แหละก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะ
เดี๋ยวฉันเอาไปลวกได้เหรอเจน
แล้วไม่รู้ว่าแกมันอีซุกเกอ
แล้วเขาสั่งแห้งนึกเอาไปลวกเขาสั่งแห้งสั่งแห้งมาดูกว้างบ้างไหม เออนี่แหละนะเออนี่นี่เปียกไปนี่หรือเจนเปียกแบบแบบชอบแต่มันแห้งเปียกเปียกมันแห้งตรงนี้มันกินได้
เอา นี่แหละก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ทำผันนี้แหละ
เดี๋ยวแห้งอะเจนเปียกแบบแบบนั้นต้องไปจุ่มน้ำได้เดียว ไม่กินแล้ว ไม่รู้อะไรกินได้อะเปียก
เอาลูกเอาแล้วกูไก่เคยเราเอาเด็กเปรตนี่ เออ เอา หมอคารุ่นนั้นเนี่ยเด็กนี่ ก๊วยเตี๊ยวแห้ง ลวกก็ไม่ได้มันมาเปียกโอ้มันนักแรงไอ้ตู้บงนี่บ้าคลันเออเอาไปง่ายอย่างทีนี้